คุณผู้ชมคะวันนี้สุดสัปดาห์พอดีนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ใครยังไม่มี plan ไปเที่ยวไหนค่ะเดี๋ยวดีดี้ค่ะอาสาพาไปเที่ยวชายหาดของไทยที่ล่าสุดเนี่ยติดอันดับหนึ่งชายหาดที่ดีที่สุดในโลกแถมยังมีชายหาดของไทยอีกหลายแห่งที่ติดอันดับโลกด้วยนะคะว่าแต่จะเป็นที่ไหนกันบ้างต้องตามไปลุยให้ถึงที่แล้วละค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพมุมสูงนะคะเราได้เห็นถึงความสวยงามของชายหาดที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวสุดสัปดาห์แบบนี้ดูสิคะน้ำทะเลใสๆหาดทรายก็ขาวละเอียดแบบนี้ค่ะโดยล่าสุดนะคะเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชายหาด World Beach Guide ของประเทศอังกฤษเนี่ยได้เผยแพร่ผลการจัดอันดับในหัวข้อ หนึ่งร้อย อันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผลปรากฏว่า เกาะกระดานจังหวัดตรังสามารถคว้าอันดับหนึ่งชายหาดที่ดีที่สุดในโลกมาครองได้สำเร็จนะคะคุณผู้ชมน่าชื่นชมมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีชายหาดของประเทศไทยอีกสี่แห่งที่ติดอันดับโลกเข้ามาด้วยนะคะได้แก่อะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันดับที่เก้าค่ะหาดไร่เลจังหวัดกระบี่ อันดับสิบแปดค่ะหาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ต อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาและอันดับที่สี่สิบสี่อ่าวตะโนดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆนะคะสำหรับชายหาดในบ้านเรา สำหรับเกาะกระดานนะคะนับว่าเป็นเกาะที่มีชายหาดที่สวยที่สุดของท้องทะเลตรังค่ะตั้งอยู่ที่ ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะเลยทำให้ที่นี่เนี่ยถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานใต้สมุทรยอดฮิตของจังหวัดตรังเป็นหนึ่งในเจ็ดของเกาะที่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมร่วมกับเกาะมุกนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะมีชายหาดกว้างขวางนะคะเม็ดทรายเนียนละเอียด ใครได้สัมผัสแล้วเนี่ยสัมผัสได้เลยว่านุ่มเท้าสวยงามน่าเล่นน้ำทะเลก็ใสจนมองเห็นท้องทะเลเบื้องล่างรอบเกาะกระดานนะคะก็เต็มไปด้วยแนวปะการังค่ะ โดยเกาะกระดานแห่งนี้นะคะถือเป็นสถานที่ที่มีเกาะที่สวยงามที่สุดและยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่ห่างจากทางใต้ของจังหวัดภูเก็ตและอยู่ใกล้กับเกาะพีพีถ้าเดินทางเพียงระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยความงดงามตามธรรมชาติอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ สำหรับการเดินทางไปเที่ยวเกาะกระดานนะคะ สามารถเหมาเรือไปเองก็ได้ หรือว่าไปกับทัวร์แบบ one day trip ก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย บาทค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ท่าเรือควนตุ้งกู ท่าเรือปากเหม่ง หรือท่าเรือเจ้าไหมก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ พอชายหาดในบ้านเราติดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็ติดอันดับหนึ่งมาด้วยแบบนี้ ดีดี้เชื่อนะคะว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยเกาะกระดานแล้วก็อีกเกาะ อีกชายหาดมากมายในบ้านเราเนี่ยนับว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวมากขึ้นหลังจากนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ